ในโรงเรียนเราจะเรียกว่าเจอ trigger point จุดที่มันสะกิดใจเรา ถ้าตามหาดีๆ เราจะเจอ defining moment บางอย่าง
ความต่อเนื่องสำคัญกว่าการทำเยอะๆนะเรียกว่าสร้าง Atomic Habit ขึ้นมา ทำสิ่งเดียวกันนั่นแหละซ้ำๆทำให้ต่อเนื่อง
ให้บอกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเขาทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่เขามีทรัพยากรอยู่ณขณะนั้น ถ้าเขามีทรัพยากรดีกว่านี้ มากกว่านี้เขาจะไม่ทำแบบนี้ เพราะฉะนั้น mindset ข้อที่หนึ่งเชื่อว่าเขามีศักยภาพมากกว่าที่เราเห็น งานอยู่ข้างนอก ยอดอยู่ข้างนอก ลูกน้องในทีมอยู่ข้างนอก ไม่มี อยู่ในนี้น้อยมาก นี่เป็นเพียงแค่ เสี้ยวเล็กๆของเวลาเท่านั้น ข้างนอกสนามจริงรอเราอยู่
หัวใจของการทำให้เกิด สมดุลงานสมดุลชีวิต
ครับอาจารย์ครับ
คู่ที่หนึ่งสมดุลกายสมดุล ใจ
ครับ
ตัวชี้วัดคือ กายแข็งแรงใจเข้มแข็ง คู่ที่สองสมดุลงานสมดุลชีวิต ตัวชี้วัดคืองานก็สำเร็จชีวิตก็รื่นรม คู่ที่สามสมดุลโลกสมดุลธรรม ตัวชี้วัดก็คือโลกก็ไม่ช้ำธรรมก็ไม่เสีย แล้วคู่ที่สี่สมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวม ส่วนตัวก็อยู่ได้ส่วนรวมก็อยู่ดีนี่คือทฤษฎีสี่สมดุล งานสำเร็จชีวิตรื่นรมสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน นะรักษาทางสายกลางระหว่างงานกับคุณภาพชีวิตเอาไว้ให้ดี